คงตามมาไม่ทันแล้วนะอุ้ยโอ้โหทำไมหน้าเป็นงั้นน่ะอีหนูโอ้โหหน้าหมดสภาพเลยแป๊บแป๊บแป๊บหายใจไว้ก่อนหายใจไว้ก่อนเป็นไงบ้างไหวไหมนี่ปลดปลดกุญแจมือก่อนเร็ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่นี่ฉันนี่จะตายก่อนนะจ๊ะนาย
ตายได้ไงปลดก่อนเร็วเออจับให้สุดยอดเออเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดิเออถ้าไม่ได้เธอช่วยไว้เนี่ยคงตายแน่เลย
โอ้ นะ โอ้ย
เป็นไงบ้างหายเหนื่อยหรือยัง
อีนี่ โอ้ยอีนี่พระองค์
นี่คงหนีมาไกลแล้ว
พระองค์เนี่ยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะนายเพราะว่าหม่อมฉันเนี่ยเป็นคนดีใช่ไหมและก็เห็นว่าพระองค์น่ะเป็นคนดีเลยมาช่วยไว้นะจ๊ะนายจ๋า
ขอบใจเป็นคนต่างแดนแท้ๆแต่กลับมาช่วยฉันเอาไว้เธอชื่ออะไรเนี่ย
อ๋ออีนี่อีฉันนี่มีชื่อว่าเมย
เฮ้ย
เออ
เมย
เออ
เมยมันหงสานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มารตีนะจ๊ะนายจ๋า
มาราตีโอ้โห
มารตีมารตีเป็นคนอินเดีย
รูปก็งามนามก็เพราะจิตใจยังดีแล้วก็คอหักหยุดหยุดสายก่อนนี่ถ้าฉันไม่ได้เธอนะฉันคงต้องตายไปแล้วไปไปไป
จ๊ะนายจ๋า เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาราตีเดี๋ยวฉันคงต้องรีบกลับสู่อโยธยาแล้วคนที่ช่วยฉันคงจะเป็นทหารเมืองฉันแน่แต่ว่าเธอมีความดีความชอบที่สำคัญเลยนะฉันนี่ก็บอกตรงๆเลยไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงเธอเป็นคนแรก
จริงๆเราจะนะจ้าไม่เคยแต่เนื้อต้องตัวผู้หญิงเลยเด้อจ้า
จริง
อ๋อ
กับพ่อกับแม่มาเนี่ยออกรบตลอดไม่เคยเลยเธอเป็นคนดีฉันมีจิตใจเมตตาเธอแล้วเธอก็ช่วยฉันเอาไว้
โอ้โห จะนะจ้า และอีนี่อีฉันนี่เขาอโยธยาได้ใช่ไหม
ก็มันจะบอกว่าฉันจะพาเธอกลับสู่อโยธยา
เฮ้ย
แล้วแต่งตั้งให้เธอเนี่ยเป็นถึงพระมเหสีมาที่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่พระองค์นี่จะพาหม่อมฉันนี่ไปเป็นมเหสีใช่ไหม
เป็นเมียเจ้าน่ะ
เป็นเมียพระองค์เลยและอีนี่พระองค์น่ะไม่กลัวใช่ไหมเพราะว่าหม่อมฉันน่ะเป็นคนแขกนะจ๊ะนายอีนี่พระองค์ไม่กลัวใช่ไหม
อะไร
ไม่กลัวใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ลิโพไงจ๊ะนายจะซื้อลิโพให้กิน
ลิโพกลัวทำไม ไม่กลัวไม่กลัว
กินได้ใช่ไหม
ชีวิตนี้ไม่เคยกลัวอะไรแล้ว
จะได้จ้า
เออกลัวเดียวกลัวไม่ได้ค่าตัวกลับบ้าน <laughs> ค่าน้ำมันหมดแน่ <laughs> วันนี้ฉันจะพาเธอกลับเข้าสู่อโยธยาแล้วแต่งตั้งให้เธอไปถึงพระมเหสีเทียบประที่นี่บอกตรงๆเลยนะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ฉันได้มีความรักกับผู้หญิงต่างแดน
ไปจ้ะนายจ้า โอ้โหอีนี่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอีฉันนี่ยังไม่มีจุดเลย
เหรอ
ใช่แล้ว
เอาที่มีจุดที่มีผัวใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ายังโสดอยู่
ฉันไม่หลอหลอกลวง
เสียงปรบมือหน่อยพี่น้อง
เธอไม่ต้องห่วงรักเธอฉันรักด้วยใจ
กราบขอบคุณครับ
อีนี่จะไม่ร้องนะใช่ไหมไม่ร้องใช่ไหม
เร่งไมค์หน่อย เมื่อมีเธอมีขอมีใหม่
อีนี่สาบ ได้ไหมจ๊ะนาย
หนึ่งในฤทัยคือน้อง เธอเป็นคู่ครองเรือนใจ ให้สัญญาเลย
ที่เจ้าชู้ก่อนมา
ไปเอาข่าวที่ไหนมาเนี่ย
ที่จงเลิกราอย่าให้ใครว่า น้อง
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ รักเธอแล้วรักใครไม่ได้
พูดจริงใช่ไหม
รักคนสุดท้ายคือน้อง
แต่ พี่ต้อง สาบาน
ก็ได้อะ
พี่ ต้องรักมั่นใจ
ได้ได้
ผู้หญิงทั้งหลายที่ต้องเลิกใฝ่ฝัน
จะไม่ไปหาแม่มาที่บ้าน
โอ้เดี๋ยวนี้เขาไปหากันที่บ้านด้วยเหรอจ๊ะ
ก็จะไม่หันหน้า มอง
ต้องรักน้อ
พี่จะไม่มองเลย
ง หมดหัวใจ ที่ต้องให้ สัญญา
สัญญาอีกแล้วเหรอ
เรื่องที่แล้วมา
นี่ก็สาบานไปทีแล้ว
น้องจะไม่ว่า อะไร แล้วแล้วแล้วไปเลย
ให้สัญญากับน้องก็ได้
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
หนึ่งในฤทัย คือน้อง
แต่ต้อง สาวใด
ก็ไม่เคยแตะนะ
ที่เจ้าชู้ก่อนมา
ย้ำอีกแล้ว
ที่จงเลิกราอย่าให้ใครว่า น้อง อาย
เริ่มอีกที เริ่มชีวิตใหม่
จริงๆนะ
รักคนสุดท้าย คือน้อง
แต่ พี่ต้อง สา บาน
สาธุสาบานอะไรกัน
พี่ต้องรักมั่นใจ
อ๋อ
ผู้หญิงทั้งหลายที่ต้องเลิกใฝ่ฝัน เลิกได้ไหม
จะไม่ไปหาเดี๋ยวโทรมาที่บ้าน
ใครโทร
แต่ก็ไม่หัน
อ๋อ
หน้ามอง
ต้องรักน้องหมดหั
ได้
วใจ ที่ต้องให้
ไม่มองหน้าไม่มอง
สัญญา
สัญญา
เรื่องที่แล้วมา น้องจะไม่ว่าอะไร
พี่ให้สัญญาน้ำเพชรก็ได้
สัญญาแล้วนะ
หนึ่งในฤทัยคือน้อง
แต่ต้องสาวใด
สาวๆไม่เอามีอายุพี่แตะได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลย
สามสิบอัพขึ้น อันนี้ไม่สาวแล้ววัยทองแล้ว
รู้มาก รู้มาก
เฮ้ ซ่า
สนุกกันต่อครับพี่น้อง กับทีมงานของพระเอกมาทองคำศรรามน้ำเพชร
ซ่า พรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับมาชมเรื่องใหม่ล่าสุดนะ
ฮะ
เฮ้ซ่า
ขาอ่อนหมดแล้ว
มีใครหรือยังแล้วน้องยาแก้วตาพี่มาถามใคร หากแม้ยังไม่มีใคร
ที่นี่ยังโสดเลย
เจ้าของหมายปองสามวัยก็จงเปิดใจรับรักพี่มาเฮ้
ใครน้องยังไม่มีเจ้าพี่
เฮ้ เฮ้
ทำที่วางตา
ซ่า
จริงจังไม่วางสายตา
เฮ้
จริงใจหรือว่าไก่กา
จริงใจ
ถ้ารักน้องยาก็มาสู่ขอ
ว่าไง
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะนะพี่นะพูดจริงละก็
เฮ้ พี่ไม่ใช่ชายที่ก็รักเจ้าพี่เฝ้าแต่รอจะปลูกเรือนหอไว้รอสามวัย
ยืนยันคำ
เฮ้
สัญญาพี่จ้าคงเชื่อใจได้
ใจพี่ไม่เคยให้ใครไม่เชื่อก็เปิดดูข้างในพี่นี่จริงใจไม่ใช่ไก่กา เฮ้เชื่อ เฮ้ เฮ้เชื่อ หายใจไว้หายใจไว้
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะนะพี่นะพูดจริงแล้วก
เฮ้ เฮ้ เชื่อ พี่ไม่ใช่ชายที่ก็รักเจ้าพี่เฝ้าแต่
็
จะปลูกเรือนหอไว้รอสามวัย
ยืนยันคำ
เฮ้
สัญญาพี่จ้าคงเชื่อใจได้
เชื่อ ใจพี่ไม่เคยให้ใครไม่เชื่อก็เปิดดูข้างในพี่นี่จริงใจไม่ใช่ไก่กา โหเหงื่อเลย ไปอาบน้ำที่ไหนมา